สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกับยายเนอีกแล้วเนาะจ้าเนาะในช่องอีสานพาแซ่บมื้อนี้ยายเนสิพามากินขนมจีนแกงไตปลาจ้ะพี่น้องย่าเพิ่นเฮ็ดจ้ะใส่กะทิพี่น้องแกงไตปลาใส่กะทิ กินกับลูกชายลูกสาวเพิ่นบอกกล้อง <laughs> มาจ้ามาแซ่บๆนำกัน คือเก่าจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเนนำเด้อจ้า มามามา คือเก่าพี่น้องเฮ็ดเองกินเองแซ่บเองจ้ะพี่น้อง
โชว์ผักดองหน่อยไหม
โอ้ผักดอง เออผักผักพี่น้องผัก มีผักกาด ขั้นสมผักกาดยายเนขั้นเองพี่น้องนี่ ว่าในลงคลิปขั้นไว้ซองกับปุก กินได้แหละพี่น้องขั้นผู้ใดบ่มักส่งก็กินได้แหละขั้นเมื่อวานพี่น้อง แต่ก็มีผักกาด ผักกระจ้อนลวกพี่น้องผักกระจ้อนลวก ไข่ต้มจ้ะพี่น้องไข่ต้ม แตงหน่อยนึงแล้วก็ดอกแค่จ้ะพี่น้อง มาจ้ะมา ยาเฮ็ดเอง เดี๋ยวตักหน่อย ยาเพิ่นเฮ็ด เจนี่บ่ค่อยมักตอนเด้พี่น้อง มักน้ำหลายกว่าตอนพี่น้องเอ้ย
เหมือนกันเลย
เนาะ น้ำอร่อย เนื้อบ่ค่อยเท่าใดพี่น้อง ราดไปเลย โอ้ยฮ้อน ก้าวไข่ต้มก็มีลูก
ผักดองไม่อร่อย
อร่อยไหมลูกอืม ผู้ได้บ่มักสมขนาดนี้กำลังแซ่บพี่น้องเฮ็ดเมื่อวานได้กินแล้ว ผู้ได้มักเปรี้ยวมื้ออื่นพอดีพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อแซ่บๆนำกัน ฝีมือยาจ้ะ
ยาชื่อว่าอะไร
มาพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้า สุดยอด
อืมหอมค่ะ อืม ไม่อร่อยดิขม
อะไรอ่ะ
ผัก
คนบอกมาพักเนาะ
ผักอันนี้อร่อยกว่าค่ะทุกคน
แค่นี้ก็ขม พักนะอร่อยกว่า
ผักอันนี้ก็อร่อยเนี่ยอันนี้อร่อย
มันกรอบลูกอืม อีแม่เห็ดเองเลย กรอบๆ
แล้วก็
อืม อะไรลูก อันนี้สูตรน้ำเศร้าเข่าจ้ะพี่น้องอยากกินเร็ว อันน้ำ เอ่อใส่แต่เกลือน้ำธรรมดาเนาะพี่น้องยังไม่ได้กินยังไม่ได้เป็นพี่น้องไม่ได้เป็น น้ำเศร้าเขาเป็นเร็ว
แม่ทำสองแบบเหรอ
สองแบบสองสูตร ผู้ใดอยากกินเร็วก็ต้องเฮ็ดน้ำเต้าเขา เป็นเร็ว อืม มีไข่ต้มพี่น้อง ดอกแค่อยู่สวนคือเก่าจ้ะพี่น้อง ยาผัดเก็บมาสอง
ถ้าเป็นแบบ ถ้าแกงไตปลาปกติมันจะเผ็ดมาก
อืม
แต่นี้มันอร่อยนะ
อืม เพิ่นใส่กะทิ ยาเพิ่นใส่กะทิ กรอบดีนะน้องพิมพ์เนาะ กรอบ เรื่องนี้ว่าพอดี เรื่องนี้บอกคอยมักผมอะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ แบบพี่น้องแบบ ไข่น้องพิมพ์ แค่ลวก
นี่มันไข่ขาวนะ
อืมอืมได้ กระดาษทิชชู่ไม่เหน็บไปไหนแล้ว ข้าวไปไหนแล้วเอามาลูก อร่อย แซ่บอร่อยไหมน้องฟิว
อร่อย
มาจ้ะมา แซ่บๆน้องกันพี่น้อง เดี๋ยวมือได้สิปนปลากินกับสมผักกาด แซ่บ มาจ้ะมาแซ่บกัน กินแก่เผ็ด ไข่ต้ม
นี่กินไข่แดงแบบนี้เลย
<laughs> น้องพิมพ์บอกกินไข่แดง จ้าพี่น้อง ผักก็อ่อนดีดี หวาน อืม จ้ะ อร่อยไหมลูก <laughs> ตอนแรกว่าบัวเพชรแมันบ่ กินไปกินมาเพชรแมันบ่ โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนละจ้าเนาะพ้อกันคลิปหน้าถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเหน่นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า